สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะคะ ค่ะ ทุกคนก็จะเห็นนะคะว่าหวดไทยที่ใช้นึ่งข้าวเหนียวเรานี่นะคะ แต่ชาวอเมริกานะคะ เอาไปใส่แทนหมวกนะคะ เพราะว่าเกิดความเข้าใจผิดนะคะ ระหว่างพ่อค้ากับนักท่องเที่ยวชาวอเมริกานะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวถามว่าอันนี้คืออะไร แล้วทีนี้พ่อค้าก็ตอบไปนะคะว่า Is is หวด คือเขาได้ยินว่าเห็ดนะคะ ที่จริงแล้วคือมันเป็นความเข้าใจผิดกันแต่เราก็ได้เห็นภาพน่ารักน่ารักนะคะ ของชาวอเมริกานะคะ ที่ตอนนี้พากันมาท่องเที่ยวประเทศไทยนะคะ ก็ได้พากันซื้อหวดไว้ไปเป็นหมวกแล้วนะคะ ตอนนี้คือเป็นที่ฮือฮาอย่างมากเลยนะคะ คือหวดไทยดังไกลทั่วโลกแล้วจ้า และวันนี้นะคะแอดมินก็ได้นำคอมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ ของคนไทยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ มาเริ่มที่ท่านแรกเลยนะคะ โดยคนไทยท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า สุดยอดค่ะนำมาเป็นหมวกได้เลยค่ะ เท่ไปอีกแบบ ไม่มีใครเหมือนและก็ไม่เหมือนประเทศใด ๆ ด้วย มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ1 ปีต่อมาอเมริกาใส่กันทั่วประเทศ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ ก็เก๋อยู่นะ แปลกและแตกต่าง สารพัดประโยชน์ เป็นที่ระลึก เป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบงงๆ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ น่ารักที่สุดครับ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ ไม่ผิดใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ เอามาทำเป็นหมวกได้ด้วยนะ แฟชั่นสุดจับ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะแหมเยี่ยมไปเลย นอกจากนึ่งข้าวเหนียวได้แล้ว ยังกันฝนกันแดดได้ด้วย มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ เยี่ยมมากไม่เคยคิดเลยว่าเอามาทำหมวกเท่ๆได้ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ น่ารักค่ะเป็นหมวกธรรมชาติ ชื่นชมและยินดีค่ะ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ Amazing หวดนึ่งข้าวเหนียวเก๋น่ารัก มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ คนไทยใช้ผิดประเภท ฝรั่งเลยทำให้ดู เราก็โง่มาตั้งนาน มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ อะไรวะเนี่ย นี่แม่ผมใช้ผิดวิธีมาตลอดเลยหรือ มาต่อที่ความคิดเห็นต่อไปเลยนะคะ สมกับเป็นคนที่มาจากประเทศที่พัฒนาแล้ว ใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่าถึงขีดสุด มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ เช้าเช้าใช้นึ่งข้าวก่อน สายๆออกจากบ้านใส่กันแดด อย่าลืมเตือนเขาด้วยนะครับ รอเย็นก่อนค่อยใส่เดี๋ยวหนังหัวเบิร์นมาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งคุณประโยชน์ที่ชาวไทยและลาวต้องทำบ้างเพื่อประโยชน์สูงสุด มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ ของของเราคือของของคุณ เราชอบคุณเพราะคุณรักในของของเรา คุณสบายใจเราเองก็ดีใจ คุณรักเรา เราก็รักคุณ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ เชื่อว่ามีคนไทยหลายคนเห็นฝรั่งใส่ก็อยากบอกฝรั่งนั่นแหละ แต่ติดที่ภาษาในสมองก็มีความรู้ภาษาอังกฤษนิดหน่อย พอพูดกับฝรั่งทีไร มันฟุ้งซ่านกระจายจับเป็นคำพูดไม่ได้สักที มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ น่ารักดี ข่าวดังทั่วโลกพร้อมรอยยิ้มของทุกฝ่าย มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ กันแดดได้เกือบทั้งหัวบอกเลย น่ารักมากครับ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ น่าจะเป็นไอเดียการขายของพ่อค้าแม่ค้าครับ บ้านฝรั่งไม่นิยมกินข้าวเหนียว แต่ก็อยากขาย มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ เขาคงจะสงสัยไปไหนมาไหนก็มีแต่คนยิ้มให้ 555 มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ นี่คือหมวกใหม่ของไทยเรานะ คนไทยก็ใส่ได้นะคะ เก๋เท่ไม่มีใครเหมือน มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ ถ้าเขารู้ความจริง เขาคงจะขำน่าดูเลยแหละ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ ดีแล้วที่คนต่างประเทศมีความสุขในประเทศของเรา เราควรสนับสนุนพวกเขานะ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ ป้องกันหัวกับหูได้ดี น่ารักดีครับ 555 มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ นึกว่าแค่เรียกขำๆ แต่ใส่จริงจังด้วยนะ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ โก้เก๋แบบไทยๆ แสดงว่ามาถึงไทยแล้วนะคะ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ คนต่างชาติใส่น่ารักน่าเอ็นดู คนไทยใส่สูเป็นบ้าติเสียเส้นละบ่ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ ทำไมยูยอมซื้อ มันน่าใส่ขนาดนั้นเลยเหรอ 555 มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ น่ารักไปอีกแบบ นี่พูดจริงนะเนี่ย มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ ได้อยู่นะ เป็นหมวกก็เก๋ดีค่ะ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ สงสัยเข้าใจผิดว่าเป็นหมวกแบบเวียดนามแน่นอน นี่พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่ามันไม่ใช่หมวกนะ หรือพวกเราใช้ผิดวิธีมาตลอดนะ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ อย่าลืมซื้อข้าวเหนียวไปไว้นึ่งด้วยเด้อ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ กำเนิดวัฒนธรรมโดยบังเอิญที่ไทยไม่ได้คิดไว้ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ เพราะความไม่ชัดเจนของภาษานี่เองถึงได้ผิดพลาด มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ อย่าให้โดนฝนนะ ถ้าโดนฝนขึ้นราแน่ๆ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ หรือว่าคนไทยเราใช้ผิดกันมาตลอด มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ สมมุติว่าไม่มีคนไปบอกให้รู้เลยสักคน แล้วอยู่ๆวันหนึ่งเดินไปเจอที่ร้านส้มตำตอนที่กำลังถูกใช้งานอยู่ อยากเห็น react เลยครับ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ หวังว่าฝรั่งจะไม่เคลมของไทย เอาไปเป็นของแบรนด์เนมอีก มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยคะ ตอนเป็นเด็กเคยใส่เล่นนะ แม่เห็นเท่านั้นแหละ ไม้เรียวมาเลยครับ แม่บอกมันขำ มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ แบบนี้เราต้องแก้เผ็ดด้วยการเอาหมวกไปนึ่งข้าวเหนียวแทน มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ เคยเห็นฝรั่งเอาตาข่ายหูรูดสีเขียวสำหรับใส่ปลา มาทำเป็นกระเป๋าเห็นหมดว่าใส่อะไรบ้าง มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ แฟชั่นใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว 555 มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ ใช้ได้ใช้ได้แต่ผิดวัตถุประสงค์ไปหน่อย อยากให้เขาได้เห็นว่าคนไทยเอาไว้ใช้งานแบบไหน ไม่อายก็ขำอะไรสักอย่าง มาต่อที่ความคิดเห็นท่านต่อไปเลยนะคะ คนไทยใช้ผิดมาตลอดเอาไปนึ่งข้าวเหนียวเฉย ต่างชาติเลยต้องมาสอนการใช้งานที่ถูกต้อง มาต่อที่ความคิดเห็นท่านสุดท้ายเลยนะคะ อีกหนึ่งประโยชน์ของหวดนึ่งข้าวเหนียว ช่างคิดเนอะ ก็ใช้โอกาสนี้ทำหมวกขายซะเลย อาจจะดังแบบกางเกงช้างก็ได้ ค่ะและนี่ก็เป็นความคิดเห็นน่ารักน่ารักนะคะของคนไทย ที่แอดมินได้หยิบยกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ